สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Fortune Payakorn วันนี้จะมาพยากรณ์คนเกิดราศีมีนและลัคนามีน สามารถฟังได้ทั้งสองรูปแบบครับ ก่อนอื่นกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ติดตามเป็นกำลังใจกับช่องช่องของเราด้วยนะครับ ขอบคุณครับ ใครต้องการดูดวงส่วนตัวสามารถ add ไลน์ ไอ ดี มาที่ believer สามหกเก้า ตรงด้านล่างของวงกลมหรือราศีจักรนี้ add ไลน์ ไอ ดี มาถามค่าครูได้ครับ คลิปนี้ อ่ะ ได้โปรโมชั่นราคาพิเศษลืมบอกไปนะครับ ตั้งแต่วันที่หนึ่งถึงวันที่สามสิบเอ็ดสิงหาคมคือเดือนนี้ทั้งเดือนเลยนะครับก็ add ไลน์ ไอ ดี มาถามค่าครูได้วันที่สามสิบเอ็ดสิงหาคมเป็นวันสุดท้ายครับ add ไลน์ ไอ ดี มาถามค่าครูก็จะได้ราคาพิเศษกันทุกคนเลยครับคลิปนี้เป็นการพยากรณ์เดือนกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดซึ่งเป็นเดือนที่เก้าของปีเนาะ เป็นเดือนสุดท้ายของไตรมาสที่สามเดือนหน้าเป็นเดือนแรกของไตรมาสที่สี่คือตุลาคมเนาะเป็นไตรมาสสุดท้ายแล้วนะครับเผลอแป๊บๆก็เป็นโค้งสุดท้ายของปีแล้วมีการโคจรยกย้ายราศีทั้งหมดห้าดวง อี พี นี้ อี พี ที่สองครับ อี พี แรกเราพยากรณ์ไปแล้วสามดวงนะครับก็ย้อนกลับไปฟังได้ส่วน อี พี นี้มีอีกสามดวงที่เหลือนะครับเราจำเป็นต้องดูดาวย้ายในรายเดือนเพราะมันเป็นการ เขาเรียกว่าเหมือนกับอัปเดตเรื่องราวใหม่ๆในแต่ละเดือนนะครับว่าอะไรจะเกิดขึ้นกับตัวเราบ้างซึ่งมากระทบกับตัวเราด้านดีด้านเสีย วิธีการแก้นะครับการส่งเสริมให้ตัวเองดีมันจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราก็มาติดตามรับฟังกันได้ในทุกๆเดือนครับส่วน อี พี นี้เรามาติดตามรับฟังกันต่อครับผู้ที่เกิดราศีมีนดูจากด้านล่างสีส้มนี้ครับลัคนามีนทางทิศ ตะวันออกเฉียงเหนือได้ทั้งราศีลัคนาใช้จุดเดียวกันครับตนุราศีมีนตรงนี้เนาะทีนี้เรามาเริ่มต้นกันที่ดาวประจำตัวกันก่อนคือดาวพฤหัสบดีนะครับดาวพฤหัสบดีหรือสบดีเนี่ยนะครับโคจรอยู่ในราศีมิถุนนะครับอยู่ในเกณฑ์ลัคนาเรียกว่าตำแหน่งพันธุนะครับซึ่งพฤหัสบดีถ้าเป็นสี่แก่ลักษณ์เรียกว่าปฐมเกณฑ์นะครับปฐมเกณฑ์คือเกณฑ์เนื้อหอมนะครับ มันมันมีอดีตโบราณเขาเล่ามาแต่ว่าเขาไม่เล่าแล้วกันเอาเป็นว่าเป็นเกณฑ์เนื้อหอมซึ่งหมายถึงคนนิยมชมชอบในตัวเรามีคนสนับสนุนส่งเสริม ตัวเรานะครับเป็นที่โดดเด่นในสังคมทีนี้พอตนุพันธุมีความหมายอีกแบบหนึ่งคือตนุเดินเข้าหาพันธุคือการเดินเข้าหาตำแหน่งญาติพี่น้องเพราะว่าพันธุเนี่ยหมายถึงเครือญาติหมายถึงพันธุกรรม ดี เอ็น เอ นะครับก็คือการสืบทอดเกี่ยวพันเกี่ยวเนื่องกันมาพันธุเนี่ยแปลตามตัวมันแปลว่าเกี่ยวพันเกี่ยวเนื่องกันมาก็แปลว่าสายเลือดนั่นแหละครับพูดง่ายๆดังนั้นเนี่ยพันธุจึงหมายถึงญาติพี่น้องที่หมายถึงตัวเราเดินเข้ามาหาญาติพี่น้องก็แปลว่าเราจะได้พบปะกับญาติพี่น้องบางคนอยู่แดนไกล คนแต่ละคนอยู่ไกลกันก็มาเจอกันนะครับอันนี้อนุมานว่า ป้าผมจะเกิดลัคนามีนเราจึงไม่รู้หรอกไม่รู้วันเวลาเกิดใดๆทั้งสิ้นเลยเพราะว่าเราไม่ไม่กล้าถามนะครับ คือเขาไม่ไม่ได้อินกับการดูดวงมากนะครับเพราะแกเป็นครูนะครับมีนเนี่ยเป็นครูเยอะเนาะดังนั้นเนี่ยแกก็จะเป็นครูเป็นอะไรแบบเนี้ยแกก็จะไม่ค่อยชอบเรื่องของการดูดวงแต่ว่าก็ไม่แอนตี้นะครับแต่ว่าแค่แค่ไม่ไม่ได้อยากดูตัวเองอะแต่อยากดูให้ลูกให้คนอื่นอะไรเงี้ยลูกแกก็ชอบอย่างเงี้ยครับก็เลยอะไรแบบเนี้ยน้องอะก็เลยชอบเหมือนกันก็เอาเป็นว่าแก คือเอาเป็นว่าผมรู้จักแกทั้งชีวิตเนาะผมก็เลยสามารถรู้ว่าแกลัคนามีนเพราะหนึ่งแหละเป็นครูสองอ่ะชอบบอกชอบสอนอืมชอบอ่านู่นสินี่สิแนะนำตลอดนะครับเป็นลักษณะนี้จะเป็นการจุกจิกนิดนึงนะครับคนมีนเป็นคนจุกจิกจู้จี้นะครับ ตามจริงอ่ะมีนกับกันเนี่ยพอกันนั่นแหละจุกจิกจู้จี้เหมือนกันนะครับอันนี้ก็ชอบพูดอันนี้ก็ชอบบอกเล่าเก้าสิบ <laughs> คือแบบชอบสอนชอบบอกเออชอบแนะนำอ่าคนมีจะชอบแนะนำแต่คนกันเนี่ยจะชอบ ชอบพูดชอบเจรจาชวนคุยอะไรแบบนี้เขาเรียกคุยเก่งพูดเก่งอะไรประมาณนี้แต่มีนไม่ได้พูดเก่งแต่ชอบคือแบบหวังดีอ่ะก็เลยแนะนำอะไรประมาณนี้เนาะก็จะคล้ายๆกันนะครับมันก็เลยเป็นราศีตรงข้ามกันเป็นคู่เป็นเป็นราศีเนื้อคู่เรียกอย่างนี้นะครับไม่ได้หมายถึงว่าเป็นเนื้อคู่ทุกคนที่เป็นมีนนะครับ หรือมีนก็เป็นกันไม่ใช่นะแต่หมายความว่า เป็นราศีคู่ในทางโหราศาสตร์นะครับอืมทีนี้พอไปตนุพันธุก็เจอญาติไม่พอยังหมายถึงอสังหาหมายถึงความมั่นคงเรียกว่าความมั่นคงดีกว่าคำว่าคงในที่นี้ก็ไม่ได้แบบว่าคุณจะต้อง ร่ำรวยเป็นเศรษฐีในตอนนี้อย่างเช่นคุณฝันว่าคุณอยากจะได้เงิน ยี่อ่าสักห้าสิบล้านแล้วคุณจะได้ห้าสิบล้านตอนนี้ก็ไม่ใช่นะครับอันนี้เราต้องบอกไว้ก่อนว่าราศีมีนลัคนามีนคนทั้งโลกเนี่ยครับมันน่าจะประมาณหลายสิบล้านคนนะครับ สิบสองราศีแบ่งคนทั้งโลกหมื่นล้านคนอ่ะคุณคิดดูมันก็ต้องเยอะพอสมควรถูกป่ะมันก็เป็นหลักสิบล้านขึ้นไปแล้วสิบล้านคนเนี่ย หลักสิบล้านนะหมายว่า หลายสิบล้านอ่ะเรียกอย่างนี้ดีกว่าหลายสิบล้านคนเนี่ยมันจะเหมือนกันหมดมันเป็นไปไม่ได้ถ้ามันเป็นไปได้นี่คือ Amazing มากเลยนะครับคือวิชานี้คงจะราคามูลค่าเป็นล้านในการดูเพราะอะไรเพราะว่ายกราศีรวยเลยเข้าใจป่ะครับคือมันมันได้เหมือนกันหมดไงเออมันเป็นไปไม่ได้นะครับดังนั้นเนี่ย วิชาเนี้ยมันเป็นวิชาที่มันไม่แน่นอนต้องเข้าใจก่อนว่าการพยากรณ์ที่ผมพูดตอนแรกว่าการพยากรณ์นะครับการพยากรณ์หรืออุตุนิยมวิทยาเนี่ยครับมันก็จะเป็นสิ่งเดียวกันคือการคาดการณ์คือการเอ่อ เดา พูดตรงๆนะเป็นการเดาแต่เดาเนี่ยแบบมีเหตุผลเพราะว่ามันมีหลักสถิติรองรับไม่ใช่เดามั่วแต่เดาแบบมีเหตุผลและมีขอบเขตนะครับมันมีความ บอกไม่ถูกอะวิธีวิธีการของเขามันดูมันดูแปลกแต่แยบยลมากนะครับในทางโหราศาสตร์เนี่ยดังนั้นเนี่ยมันเป็นอะไรที่เหมือนกับเป็นกฎตายตัวแต่ก็ยืดหยุ่นได้อะพูดพูดไม่ถูกคือมันมีความแบบ แข็งกับความอ่อนในตัวเหมือนหยินหยางอะผสมกันเลยนะครับคือพูดยากเพราะคนไม่เคยเรียนก็จะบอกไม่ถูกเนาะว่ามันจะแปลว่ายังไงแต่ว่าอธิบายได้ว่ามันมีความแปลกแต่ว่าเชิงลึกซึ้งความเข้าใจในธรรมชาติในความเข้าใจในหลักธรรมนะครับแต่ ก็เป็นอะไรที่เข้าใจยากพอสมควรเหมือนกันเพราะว่าดวงดาวมันมีแค่เนี้ยที่เราเห็นเนี่ยครับแต่สามารถอธิบายชีวิตคนได้ทั้งคนน่ะถูกปะอืมมันก็เลยรู้สึกว่าแบบ มัน Amazing อืมดูเหมือน Amazing แต่ตามจริงมันก็แค่พิเศษมันไม่ได้ Amazing ขนาดนั้นหรอกครับมันไม่ใช่วิเศษนะมันพิเศษพิเศษใส่ไข่อะครับประมาณนั้นน่ะไม่ใช่วิเศษเลิศเลออะไรนะครับโหราศาสตร์มีสิทธิ์ผิดได้นักพยากรณ์มีสิทธิ์พลาดได้ แต่ตามจริงดวงดาวไม่เคยโกหกคนเนาะอาจารย์หลายท่านจะบอกเลยว่าดวงดาวน่ะไม่เคยโกหกคนหรอกมีแต่คนเราเนี่ยโกหกกันเองดังนั้นบางคนเนี่ยพอพูดไปปุ๊บก็บอกไม่ใช่ตามจริงไม่ใช่ไม่ใช่นะแต่ไม่ยอมรับอืมเพราะว่าดวงดาวมันไม่เคยโกหกคนไงถูกปะเอ้าก็ดวงดาวมันอยู่ตามตำแหน่งนี้ถ้าตั้งดวงถูกอะยังไงก็ต้องถูกเพราะเขาเก็บมาสถิติมาเป็นพันกว่าปี หลายพันปีแล้วถ้าเผื่อมันไม่เจ๋งจริงมันจะอยู่มาถึงทุกวันนี้เหรอครับถูกปะแล้วคนจะ หลงวิชานี้กัน เขาเรียกว่าอะไรแบบ ยากที่จะถอนตัวกันเพราะว่าเอะอะก็อยากจะดูเอะอะก็อยากจะดูถูกปะครับก็นี่ไงด้วยความที่มันสำคัญอย่างนี้ไงครับมันถึงทำให้คนเนี่ยติดอยากจะรู้อยากจะดูอยากจะ ทำให้ตัวเองดีขึ้นเนี่ยมันเป็นสิ่งเดียวที่สามารถทำให้เรารู้ล่วงหน้าได้อดีตปัจจุบันอนาคตรู้ได้ทั้งหมดนะครับดังนั้นเนี่ยมันเป็นศาสตร์ที่พิเศษมากๆนะครับแต่มันก็มีวันผิดพลาดได้ตามจริงดวงดาวไม่เคยผิดหรอกแต่คนเราอาจจะตีความผิดได้เป็นเรื่องปกตินะครับก็อย่าคิดมากนะครับเอาเป็นว่ามันเป็นคำพยากรณ์ที่เอามาส่งเสริมตัวเราแต่อย่าเอามันมาครอบตัวเราเพราะมันไม่ได้เป็นทั้งหมดของชีวิตคนเราแต่ดวงชะตาเป็นแค่แผนที่นำทางเดินของเราเรียกว่ามันเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตเท่านั้นนะครับมันก็เหมือนกับอวัยวะหนึ่งของร่างกายเรานั่นแหละครับแต่มันไม่ใช่ทั้งหมดของร่างกายเราไม่ใช่ครอบทั้งหมดตัวเราได้เข้าใจป่ะครับ ผมแนะนำว่า ดูบ้างก็ดีแต่ ก็อย่างงมงายจนเกินเหตุให้เรามีวิจารณญาณต้องใช้คำนี้ครับมีวิจารณญาณในการรับฟังนะครับและรับชมดีๆด้วยเนาะว่าสิ่งใดควรเชื่อสิ่งใดไม่ควรเชื่อควรนำไปกลั่นกรองจากสติปัญญาของเราก่อนเพราะเรารู้เหตุผลและเรื่องราวทั้งหมดของตัวเราเองไม่มีใครรู้เท่ากับตัวเราหรอกครับเพราะเราเป็นคนใช้เจตจำนงในการกระทำแล้วเกิดผล นักพยากรณ์แค่เข้าใจแต่ไม่ใช่เป็นผู้เดินคุณเป็นผู้เดินเท่านั้นคุณมีสิทธิ์ตัดสินใจคุณมีสิทธิ์ที่จะได้รับกรรมในสิ่งนั้นแต่กรรมเนี่ยมีทั้งดีและร้ายอยู่ที่คุณทำครับทำดีมันก็ได้ดีทำชั่วมันก็ได้ชั่วแต่ว่าคุณเป็นคนเดิน เองเจ็บเองเล่นเองเจ็บเองอ่ะดังนั้นเนี่ยคุณก็ต้องเป็นคนที่ เลือกทางเดินของคุณเองนะครับอย่าให้หมอดูเป็นคนเลือกนะให้หมอดูเนี่ยเป็นแค่การ guideline เท่านั้นนะครับขนาดชี้นำชี้ ชี้แนะได้แต่ชี้นำไม่ได้นะอืม ทีนี้เรามาดูกันต่อที่ ตนุพันธุคือความมั่นคงจะหมายถึงระดับหนึ่งแต่ไม่ใช่ทั้งหมดหมายความว่า เรา มีเงินเก็บระดับหนึ่งแล้วแต่ยังไม่ถึงเป้าอะไรทำนองเนี้ยมันก็ความมั่นคงชนิดหนึ่งที่เราเข้าใกล้ความสำเร็จมากขึ้นเรื่อยๆถูกปะครับ อย่างเราอยากได้ห้าสิบล้านสมมติเราได้สิบล้านแล้วเหลืออีกสี่สิบล้านอย่างเงี้ยครับอ่าก็ทำไปเรื่อยๆเนาะครับอันเนี้ยมันก็จะได้ได้ลักษณะแบบนี้เพราะหนึ่งปีมันย้ายหนึ่งราศีมันก็นานพอสมควรแต่กลางๆไม่มากเกินไปไม่น้อยเกินไปกำลังดีพระหัสบดีเนี่ยกำลังดีเลยเดินหนึ่งปีต่อหนึ่งราศีเนี่ยนะครับอ่ะสิบสองปีก็ครบพอดีก็ถือว่าอ้าวสิบสองปีปั๊บเดียวมันก็ถึงบางทีมันก็ดูนานมันก็ดูเหมือนพอดีพอดีนะครับแต่ว่าไม่เหมือนเจ็ดปีเหมือนมฤตยูเนาะหรือสองปีครึ่งเหมือนดาวเสาร์เนี่ยครบรอบสามสิบปีมันก็นานเกินสามสิบปีนะคุณคิดดูว่าตั้งแต่เกิดจบแล้วสามสิบปีครบอะถูกปะเออจบแล้วทำงานเรียบร้อยมันมันมันดูนานเกินสิบสองปีมันกำลังดีนะครับ อ่ะต่อทีนี้เรามาดูดาวดวงแรกที่ย้ายในเดือนกันยายน ดวงแรกหมายถึง อี พี ที่สองนี้นะครับ คือดวงที่สี่ ดาวศุกร์ย้ายดวงที่สี่ในเดือนกันยาแต่ย้ายดวงแรกในคลิปนี้อ่ะเข้าสู่ราศีสิงห์สิบหกกันยายนหกแปดดาวศุกร์โคจรจากราศี กรกฎเข้าสู่ราศีสิงห์ในเดือนอริก็ต้องระวังนะครับดาวศุกร์ตกอริเนาะไม่พอนะครับเล็งกับดาวคู่ศัตรูเป็นวินาศด้วยคือค่อนข้างต้องระวังมากๆนะครับดาวศุกร์เนี่ยย้ายกลางเดือนแปลว่าช่วงหนึ่งถึงสิบห้ารอดอยู่ในเดือนกรกฎก็ถือว่าดีไม่มีปัญหาเพราะไม่มีดาวเล็งไม่มีดาวกลุ่มเนาะดีเป็นราชโชคดีเวอร์แต่ว่าพอมันตกอริระวังกลางเดือนอ่ะอย่างน้อยแค่กลางเดือนถึงปลายเดือนก่อนก็น่าจะประมาณถึงกลางเดือนหน้านะครับก็เอาเป็นว่าดาวศุกร์ตกอริเนี่ยหนึ่งเดือนต้องระมัดระวังมากๆแต่ว่ามันเริ่มต้นสิบหกกันยาเนาะกลางเดือนนะครับทีนี้ พันเอ่อไม่ใช่ขอโทษสหชะสหชะอริกับ มรณะอริ สาชะอรินี่คือระวังเรื่องของเพื่อนให้มากๆเพื่อนสังคมสิ่งแวดล้อมการเซ็นสัญญาการสื่อสารการพูดคุยมันผันผวนแปรปรวนมากๆเลยวิธีเดียวที่จะดีก็คือคนต่างถิ่นต่างชาตินะครับต่างถิ่นต่างชาติหมายถึงต้องเป็นคนแดนไกลไม่ใช่อยู่ถิ่นเกิดเราเนี่ยเขาเป็นคนที่อื่นมา มาทำงานมาอะไรใช้ชีวิตอะไรเงี้ยอยู่อยู่แถวใกล้ๆเราแล้วเรามาเจอกันเนี่ยอันนี้จะดีนอกนั้นคือเป็นในทางร้ายเพราะว่าซาชาอรินำความเดือดร้อนมาสู่บางทีหมายถึงหนี้สินหมายถึงการหยิบยืมเงินครับประมาณนี้เพราะว่าซาชากับอริคือนำความปัญหามาสู่ก็แปลว่าอาจจะมีการหยิบยืมเงินนะครับเพราะดาวศุกร์เป็นการเงินไงถูกปะ มรณะไปอริอีกต่างหากนะครับก็คือหมายความว่าความ เสียใจความทุกข์นั้นจะเกิดขึ้นหรือเสียหายด้วย ปัญหามันยังไม่เสียหายนะแต่พอมรณะอริด้วยมันก็เลยเสียหายด้วยมันก็เลยหมายความว่าคุณโดนกระทำแล้วแน่นอนหมายความว่าโดนโกงโดนหลอกพบวินาศคือความลับเล็งมาที่อริหมายถึงมีคนเข้ามาเพื่อผลประโยชน์ในการที่จะหยิบยืมเงินคุณแต่สุดท้ายเขาไม่คืนหรอกเขาชักดาบอืมดังนั้นเนี่ยก็อย่า หลงกลใครคนมีนเนี่ยใจอ่อนที่สุดในสิบสองราศีเลยครับผมเข้าใจนะเราปากหนักเราไม่กล้าพูดเพราะเราเป็นคนที่คือคนที่มีคุณธรรมนะครับเวลาเขาใครมาขอความช่วยเหลือเนี่ยมันยากที่จะปฏิเสธคิดแล้วคิดอีกทบทวนแล้วทบทวนอีกอยู่ในหัวนี่ไม่กล้าเลยที่จะ เออแบบ พูดไม่ออกเขาเรียกว่าน้ำท่วมปากผมเข้าใจนะผมก็เคยเป็น แต่ถ้าเราไม่แข็งขืนจริงๆถ้าเราไม่ ไม่ ไม่ตัดจริงๆอ่ะยากนะอันนี้ก็ต้องระวังเอาวิธีการแก้เดี๋ยวผมให้วิธีนี้ สมมติว่าถ้ามันเป็นคนที่คุณรู้จัก คุณควักแบงค์พันถ้าสมมติคุณไม่เสียดายหรือคิดว่าถ้าเราให้ยืมมันจะมากกว่านี้แต่มันอาจจะไม่ได้คืนดังนั้นเราควักแบงค์พันอย่างน้อยเราอ่ะเราทำใจได้ที่จะเสียมันไปที่จะไม่ได้คืนแล้วก็ควักแบงค์พันให้เขาไปแล้วบอกว่าพอดีเราก็เดือดร้อนเหมือนกันแต่เห็นว่าเป็นเพื่อนกันรู้จักกันงั้นเราให้ยืมพันหนึ่ง อ่านั่นแหละประมาณว่าแค่นี้เรามีแค่นี้นอกนั้นก็ไปหาเพิ่มเอาจากคนอื่นแต่เรามีแค่นี้พูดอย่างนี้ครับคืออย่างน้อยอ่ะเราปฏิเสธบ้างเล็กๆน้อยๆแต่มันไม่น่าเกลียดแล้วก็ไม่รู้สึกผิดที่เราไม่ให้เขาถูกป่ะครับอย่างน้อยหรือห้าร้อยก็ได้หรือร้อยแล้วแต่ครับคุณกล้าเท่าไหร่คุณก็ให้เท่านั้นแต่อย่าให้เยอะเกินไปเพราะว่า เรารู้ว่ามันจะไม่ได้คืนเข้าใจป่ะเออดังนั้นเนี่ยคุณพร้อมจะให้ได้เท่าไหร่คุณก็ให้ไปมันความสำคัญของเขาอะเท่ากับเท่าไหร่ของเราก็ให้เขาไป แล้วไม่ต้องหวังว่าจะได้คืนแต่อย่าบอกนะแค่บอกว่ามีเมื่อไหร่ก็มาคืนแล้วกันอ่ะพูดอย่างนี้แล้วแต่เขาจะคืนไม่คืนแต่เราทำใจว่าไม่ได้คืนแล้วกันเนาะประมาณนี้นะครับเป็นการปฏิเสธที่ดีที่สุดแล้วจากที่ผมคิดนะครับคือการให้แต่ไม่ครบที่เขาอยากได้แต่ก็คือการให้ไม่ไม่ถือว่าเสีย อะไรเลยนะครับประมาณนี้เนาะอ่ะ แต่ต้องยอมรับได้นะกับเงินที่เสียไปอย่าลืมดาวอาทิตย์เข้าสู่ราศีกันวันที่สิบเจ็ดกันยายนหกแปดอาทิตย์ออกจากราศีสิงห์อริเข้าสู่ราศีกันอ่ะก็ดีขึ้นอาทิตย์เล็งลักแต่มันเป็นอรินะครับอริปัตตนิและปัตตนิเล็งลักด้วยก็หมายความว่าอริเล็งลักเนาะก็คืออริปัตตนิคือมีปัญหาเรื่องคู่ด้วยครับอ่าเรื่องหุ้นส่วนเรื่องสัญญาระวังดูดีๆนะ ใครที่มีหุ้นส่วนเนี่ย พยายามขอดู statement ขอดูทุกอย่างนะครับที่มันมีที่มาที่ไปในการเงินในสิ่งต่างๆที่คือมันมันมีเกณฑ์ว่าจะโดนหลอกโดนโกงอะครับเพราะมีภพวินาศเนาะและมีราหูในเรือนวินาศด้วยมันหมายถึงว่า มันมีกลแต่ตัวเราเองก็เหมือนกันนั่นแหละอย่าว่าแต่เขานะครับตัวเราเองก็ต้องระวังเพราะว่าเราก็จะมีเล่ห์เหลี่ยมเยอะเพราะว่าราหูเป็นเกษตรคนมีเนี่ยเป็นคนซื่อเป็นคนตรงแต่ราหูเป็นเกษตรเนี่ยมันบังคับให้คุณอาจจะมีความจิตวอกแวกไปมันอาจจะทำให้คุณเนี่ย เออแล้วลาภะไปวินาศมันก็ทำให้สูญเสียโชคลาภแต่จะได้ลาภแบบแปลกๆหมายความว่ากุมกับราหูเป็นคู่มิตรใหญ่ก็เลยหมายความว่าอาจจะได้ลาภจากกลโกงจากสิ่งที่มันเป็นอ่ะอย่างน้อยเอาเป็นกลยุทธ์อย่าเอาเป็นกลโกง แต่อีกอย่างหนึ่งคือต้องระมัดระวังเรื่องของการที่จะมีความเดือดร้อนจาก ผู้อื่นกระทำกับเราเนาะดังนั้นเนี่ยก็ระมัดระวัง อย่างที่บอกไปว่าเรื่องของการเงินการหยิบยืมการเงินนะครับแล้วก็การที่เป็นหุ้นส่วนกันแม้กระทั่งคู่ครองเองเนี่ยก็ต้องระมัดระวังเรื่องของความสัมพันธ์มันจะกระทบกระทั่งกันได้ง่ายอริคือปัญหาก็คือการกระทบกระทั่งกันกันก็ไม่เข้าใจกันกันโกรธกันกันงอนกันเนี่ยก็จะเกิดขึ้นอย่างน้อยงอนโกรธยังไม่มีปัญหาเท่าไหร่แต่ถ้ามีการกระทบกระทั่งกันเกิดขึ้นเนี่ยอันเนี้ยจะต้องระมัดระวังเพราะว่ามันน่ากลัวเนาะอาจจะนำพาไปสู่การแตกแยกกันในภายภาคหน้าได้นะก็ต้องระมัดระวังเนาะแต่ไม่ได้หมายถึงเกิดแต่แค่ระวังมันจะเกิดขึ้นได้ถ้าคุณไม่ ไม่จัดการให้เรียบร้อยมันอาจจะเป็นการประมาทของตัวคุณเองนะครับต้องระวังเนาะต่อไปตัวสุดท้ายคือดาวพุธครับย้ายรอบสองวันที่ยี่สิบแปดกันยายนหกแปดในราศีตุลดาวพุธออกจากเรือนเกษตรเนี่ยมาอยู่ในเรือนมรณะ ดาวพุธตกมรณะระวังเรื่องการพูดการสื่อสารการเจรจาการเข้าสังคมการเซ็นสัญญา เนี่ยแหละจะเป็นตัวดีเลย สิ่งที่มันทำให้มีปัญหากับคู่ครองกับหุ้นส่วนเนี่ยครับมีปัญหาเนี่ยมันบ่งบอกว่าเพราะว่าดาวอังคารมันเคลื่อนจาก ปัตตนิเป็นมรณะแปลว่ามันเกิดความเสียหายมันเกิดความทุกข์ใจมันเกิดความสูญเสียการพลัดพรากมันทำให้เกิดปัญหาเกิดขึ้นปัญหามันเกิดจากการพลัดพรากปัญหามันเกิดจากความเสียสูญเสียเสียหายจากคำพูดจากการเซ็นสัญญาปัตตานีก็คือหุ้นส่วนอย่างที่บอกไปว่าเมื่อกี้คือระวังเรื่องของการเซ็นสัญญาเพราะถ้าเราเราหลับตาเซ็นเนี่ยบางทีอะครับเขาให้เซ็นอะไรเราก็ไม่รู้ อืมดังนั้นเนี่ยเราต้องระมัดระวังมากๆในการเซ็นสัญญาวิธีการมันก็มีอยู่เยอะแยะนั่นแหละไปหาเอาใน YouTube น่าจะมีครับวิธีการเซ็นยังไงให้ถูกต้องเซ็นยังไงให้มันไม่คือให้มันปลอดภัยอ่ะให้มันไม่มีการ เอ่อ ทำไม่ดีไม่ร้ายกับ ลายเซ็นเราได้อะไรแบบเนี้ยก็ต้องไปดูนะครับเพราะบางคนเนี่ยเซ็นกระดาษเปล่าอันนี้น่ากลัวที่สุดระวังนะครับเพราะเขาจะไปแต่งแต้มอะไรก็ได้ทั้งหมดนะครับเขาจะบอกว่าเราเป็นหนี้ร้อยล้านพันล้านทั้งชีวิตเราเป็นทาสเขาก็ได้เพราะเขาไปพิมพ์ทีหลังเนาะดังนั้นระวังครับให้เราอะระมัดระวังกับการเซ็นให้มากๆนะครับประมาณนี้เนาะ ก็เอาเป็นว่าในเดือนนี้ปัญหาค่อนข้างเยอะพอหมายถึงว่า กลางเดือนถึงปลายเดือนเนี้ยค่อนข้างมีปัญหาเยอะอยู่พอสมควรนะครับยังไงก็ระมัดระวังตัวไว้มากๆนะครับดีเรื่องต่างถิ่นต่างแดนด้วยกดไลค์กดแชร์กด subscribe ติดตามเป็นกำลังใจกับช่อง channel ของเราด้วยนะครับขอบคุณครับ